เขาติดว่าไม่มาจริงหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือรางวัลเนี่ยนะก็จริงๆเขาเป็นรางวัลที่ดูดิทรงเกียรติอยู่แล้วเนอะคนมาเยอะแล้วก็แต่ละคนที่ได้รับอ่ะเป็นคนที่ทรงคุณค่าทางสังคมเนอะวันนี้
อืม
เอาตรงๆผมก็มีทั้งคนรักแล้วก็มีคนที่รู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับผม ผมก็กลัวว่าการที่ผมมาแล้วทางรางวัลเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบไปด้วยไหมก็เลยให้ทางทีมงานเนี่ยถามก่อนว่าเขายังโอเคยังยืนยันที่จะให้ผมหรือเปล่า ซึ่งเขายังยืนยันที่จะให้ โหผมแบบรู้สึกแบบ ดีใจมากนะดีใจมากแล้วก็ ตื้นตันใจมากๆ
อย่างพี่กันก็เป็นเหมือนกับต้นแบบของเยาวชนหลายๆคนในนี้มันเป็นวันเยาวชนแห่งชาติด้วยมันรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผมรู้สึกดีนะคือวันนี้ที่ลงพื้นที่ไม่ว่าจะไปที่จังหวัดไหนไปที่โรงเรียนไหนกลุ่มที่ผมได้ตามมาแล้วตอนนี้คือเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่แบบยังเป็นตัวน้อยอยู่เลย นะตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากในสิ่งที่ผมทำแล้วมันไปถึงน้องๆเหล่านั้นอยากเห็นว่าสิ่งที่เราทำคือไอดอลคือตัวอย่างเพราะสิ่งที่เราทำคืออะไรคือการช่วยเหลือคนลำบากยากจนการมีใจที่เอื้ออาทรให้กับคนที่เขาลำบากจริงๆเราจะมองแล้วบอกว่าช่างแม่งเป็นเรื่องของเขาก็ได้ แต่วันนี้กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมทำมันส่งต่อให้น้องๆว่าเฮ้ยคนลำบากพวกเราต้องช่วยนะ คนที่แบบว่าเห็นคนที่กำลังถูกรังแกพวกเราต้องช่วยนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีสังคมเราจะเป็นสังคมที่ ไม่ได้แบบว่าเห็นคนลำบากแล้วช่างแม่งแล้วเห็นคนลำบากจะเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันละดีครับรู้สึกดีมาก
กับดราม่าที่เกิดขึ้นเนาะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็ตอนนี้ผันตัวเองครับจากการที่เป็น นักช่วย นะผมไม่ใช่นักแฉนะผมเป็นนักช่วยนะจากการเป็นนักช่วยมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ บริบทมันต่างกันไปมาก
เป็นยังเป็นยังไงบ้างบทบาทพอเป็นบทบาทนี้
เออเป็นยังไงบ้างพี่การมัน
การเป็นพ่อค้าออนไลน์มันเป็นโลกใหม่ของผมมากมันว้าวมากเลยครับ
แต่ตัวเองก็เคยผ่านการค้าขายมาก่อน
ใช่แต่ผมค้าขายตอนนั้นเป็นแบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่มา
เป็นขายของทั่วไปแต่นี่คือเป็นพ่อค้าไลฟ์สดขายของ
อ่า
มันมีหลายเรื่องมากที่ผมไม่รู้แล้วรู้สึกว้าวมากเลยอ่ะแล้วก็ ตกใจกับเจ้าของแบรนด์หลายท่านเจ้าของแบรนด์หลายคนพอเกิดเรื่องตรงเนี้ยกลับมาสนับสนุน
อืม
คนที่ทักมา สามพัน อ่ะ สามพัน แบรนด์แล้วตอนเนี้ยแล้วของแต่ละคนที่เอามาคือแบบ เหมือนเอามาช่วยอ่ะมันเป็นการช่วยอีกบริบทนึงอ่ะเหมือนอย่างชาวบ้านแบบเจอยกตัวอย่างนะยาสีฟันหลอดละร้อยสองร้อยเหลือหกสิบเจ็ดสิบบาทมันรู้สึกดีมากเหมือนแบบ เอฟ ซี เราก็ได้ใช้ของที่แบบไม่แพงแล้วก็โอเคมีมาตรฐานอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากแล้วก็มันกับการทำแบบนี้มากเลยมันมากเลยครับ
จริงๆชอบกับบทบาทแบบนี้ไหมคะเพราะว่ามันพอมันมาไลฟ์มันก็เป็นอีกอีกมุมมองหนึ่งอีกอีกอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งอีก
ผมชอบมากเลยผมเป็นโลกใหม่มากไม่รู้หลายอย่างอย่างเช่นแบบราคาลดแล้วแบบแพลตฟอร์มช่วยลดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกเฮอ่ะแล้วก็เวลาช่วยเจ้าของแบรนด์ที่แบบเศรษฐกิจแบบนี้เนอะปล่อยของได้ทีแบบเป็นหมื่นบ้าน มันรู้สึกดีใจกับเขาไปด้วยอ่ะมันเหมือนได้ช่วยอีกแบบนึงดีใจมากแต่บริบทเดิมการที่เราไปอยู่ในป่าหรือว่าไปอยู่กับคนที่เขาลำบากยากจนเนี่ย ผมส่วนตัวผมนะตอนแรกอยากหยุด แต่พอผมได้รางวัลเนี้ย ทำให้ผมอยากกลับไปทำต่อ ตอนนี้มันก็ชั่งใจแล้วครับครึ่งๆก็เดี๋ยว ผมก็จะทำตรงนี้ลูกค้าที่นัดไว้ผมก็จะพยายามเร่งเคลียร์แล้วพยายาม เดี๋ยวผมจะหาวันให้รางวัลนี้เขาไม่สูญเปล่ามันต้องหาช่องเวลาเพื่อที่จะออกไปช่วย
คือจริง ๆ เห็นบอกว่าคิวของลูกค้ายาวไปถึงเกือบเกือบถึงสองสามเดือนแล้วจริงไหมคะ
เอาอย่างตอนนี้เลยที่นัดเนี่ยมีประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงแล้ว
อ่าฮะ
คือตอนนี้ผมตั้งใจไปให้ถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดมากเลยเราก็ทำการบ้านทุกคืน
อืม
พอไลฟ์เสร็จประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมก็จะอยู่กันถึงหกโมงเช้านะ
อืม
วางแผนกันทำการบ้านกัน นะก็ตอนนี้ถ้ารับเนี่ยถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต่ถ้าเรารับหมดเป็นหลายเดือนครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้คนทักมา สามพัน แบรนด์แล้วก็ไม่ผมอะคือไม่อยากอ่าจะเก็บตังค์ทุกคนไปก่อนอย่างนี้ดีกว่าคือการเก็บตังค์เนี่ยก็คือเขาต้องรอจัดคิวแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราเก็บตังค์ทุกคนไปก่อนแล้วก็มันเหมือนเลื่อนลอยอีกหลายๆเดือนอ่ะผมเกรงใจเขา
ค่ะ
อ่ะก็เลยเอาที่แบบว่าเราล็อกแล้วมันพอไปได้จัดคิวไปได้อย่างเงี้ยประมาณนี้
การเกณฑ์ในการคัดเลือกอะไรเนี่ยมันต้องคัดเลือกไงเพราะว่าบางทีสินค้ามันหลากหลายมากอาจจะมีแบบเออนู่นนี่นั่น
อ๋อ คือตอนนี้พยายามคุยกับทางหลังบ้าน
ครับ
คือของในลักษณะเดียวกันประเภทเดียวกันพยายามจะไม่อยากให้มาอยู่ในวันเดียวกันทั้งหมดเพราะว่าผมเกรงใจเจ้าของแบรนด์คือผมทำได้นะผมเก็บเงินมาแบบ เยอะมาก แล้วเขาจะได้ไม่ได้ผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่า
อ่า
มันก็ส่วนหนึ่งพยายามผมเกรงใจเจ้าของแบรนด์อ่ะคือก็อยากจะให้มาเป็นอาหารบ้างของใช้บ้างแล้วก็เอาของที่เป็นของ skincare ของ healthy มารวมๆกันให้มันเกิดความหลากหลายคนดูก็ไม่เบื่อคนปล่อยของเจ้าของแบรนด์ก็ปล่อยของได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าพี่การมันก็เกิดเหมือนมีดราม่าที่แบบว่าเราไม่ช่วยดันยอดให้ลูกค้าเลยอะไร
ถ้าทุกคนถ้าทุกคนดูผมนะผมเต็มที่มากเลยเมื่อคืนเจอที่นอนผมยัง ไปนอน
เออ
นอนให้ทุกคนแล้วพอผมนอนนะคนกดเยอะด้วย
อืม
คือผมพยายามทำให้เต็มที่มากแล้วก็ถ้าถ้าสมมุติของอาจจะอ่ะใหม่แล้วก็คนอาจจะยังไม่เก็ตยังไม่เข้าใจคือก็เอาคลิปครับที่เราไลฟ์สดเนี่ย ไปใช้ได้เลย
อืม
นะไปใช้ได้ก็เดือนนึงอ่ะก็เอาไปใช้เลยครับแล้วก็จะกลับมาใหม่หรือว่าจะคุยกับทีมงานจะใช้ต่อ ผมยินดีเลยครับ ผมยินดีเลยก็พยายามที่จะช่วยทุกคนเท่าเต็มที่เท่าที่ช่วยได้เลยครับ
ลูกค้าทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจใช่ไหมครับ
เลยอย่างตอนนี้ก็มีการแบบว่าอ่าสมมุติเรามาห้านาทีปล่อยไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าในห้านาทีนั้นยังกดไม่ทัน
อ่า
ผมคาตะกร้าไว้เลย
เออเออ
ก็คาตะกร้าจนจบ Live เผื่อคนที่ตามมาดู ก็สามารถ
สามารถมากดได้อยู่
ไปกดได้อยู่
ค่ะ
เออ
เอออย่างนี้
จริงๆพอเราสัมผัสปัญหาปากท้องระหว่างที่เราลงพื้นที่กับเราเจอนักธุรกิจที่เขามา Live กับเรา มันมีความแตกแตกต่างเยอะไหมคะ
โอ้ ผมว่าทุกคนในเวลานี้ทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะแม้กระทั่งเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์อ่ะบางคนบอกโอ้ยเจ้าของแบรนด์รวยแล้วรวยแล้วไม่ต้องลำบากอะไรแล้ว แต่เจ้าของแบรนด์หนึ่งหนึ่งแบรนด์เนี่ยเขามีลูกน้องอีกเป็นร้อยหลายร้อยคนนะ ถ้าวันนี้ตัวเขาไปต่อไม่ได้ ก็ยังมีคนที่ลำบากอีกหลายร้อยคนที่เขาอาจจะไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยเจ้าของแบรนด์คนที่เป็นลูกจ้างเขาก็ได้รับความช่วยเหลือไปด้วย บางแบรนด์มีกลุ่มเกษตรกร กลุ่มชาวบ้านที่เขามาทำของเพื่อเข้ามาสู่แบรนด์เนี่ยเราสนับสนุนตรงนี้คนที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้รับด้วย แล้วอย่างตอนนี้ผมบอกผมฝากตรงนี้ได้ไหมคือของที่เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นอาหารของใช้พวกแกดเจิตอะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณมีศักยภาพของถูกต้องนะแล้วก็ของโอเคอร่อยรสชาติได้หรือว่าของมีมาตรฐานเนี่ยท่านติดต่อมาได้ไม่ต้องเป็นแบรนด์ใหญ่นะชาวบ้านผมก็ช่วยอย่างป้าบุญเมื่อวานนะผมก็ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามายินดีเลยครับมาเลยมาเลยฝากส่งต่อทักมาได้เลยครับ
อ่า
พี่การขอโทษนะคะ อาจจะมีคนเปรียบเทียบกับน้องเจนนี่อย่างเงี้ยค่ะมี
เจนนี่อะไรตอนนี้
โอ้
ไลฟ์คล้ายๆในแนวเดียวๆกันอย่าง
ที่เขาไลฟ์อยู่ด้วยอะไร
ครับ
เงี้ยค่ะ
ครับก็จริงๆเขาเป็นไอดอลผม
โอ้โห
เขาเป็นไอดอลผมแล้วก็ของคุณเจนนี่ผมผมพูดงี้ถ้าใครจำได้ว่าผมอะตอนมีปัญหาถูกยกเลิกงาน
ค่ะ
คือผมเกือบมีโอกาสได้ไปหาน้องเจนนี่แล้วนะ
อ๋อ
อีกไม่กี่วันเองที่จะได้ไปไลฟ์ด้วยกัน
แสดงว่าเราบุ๊กคิวไว้แล้ว
แล้วเราคิวได้แล้ว
ครับ ลูกลูกค้านัดผมแล้วครับ
นัดแล้ว
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอเกิดเป็นเรื่องลูกค้าเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาด้วยเขาก็เลยยกเลิกพอยกเลิกไปปุ๊บผมก็เลยหมดโอกาสที่จะได้ไปเจอน้องเจนนี่แล้วนะครับแต่เขาก็เหมือนเป็นไอดอลคนหนึ่งเขาเก่งมากเขาสู้ชีวิตแล้วเขาทำได้ผมว่าชื่นชม
อืม
ชื่นชมครับก็ถ้ามีโอกาสผมได้เห็นคลิปแล้วว่าน้องเจนนี่บอกว่าถ้ามีโอกาสไปไลฟ์จอเดียวกันหรือว่าไปไลฟ์คนละช่องหรืออะไรก็แล้วแต่
เออเออ
ยินดียินดีมากยินดีมากครับยินดี
เออ
เหมือนตอนนี้คนเปิดสองจอดู
มาก
ลองจอดูพี่การกับเจนนี่
เจนนี่ด้วยแล้วก็ดูพี่กันด้วยพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็ก็ยินดีแต่ผมไม่ไม่กล้าเทียบเขานะเขาเก่งจริงไม่กล้าเทียบไม่ไม่กล้าไม่กล้าขนาดนั้นแต่ผมยินดีอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสได้ร่วมกันครับเป็นเป็นเป็นสิ่งดี
การเอารูปแบบเขามาปรับใช้บ้างไหมคะพี่กัน
เอา skill อะไรมาปรับใช้ไหมพี่การ
ครับโอ้ แน่นอนส่วนตัวผมนะก็คือเขาเหมือนเป็นไอดอลนะอะไรที่เอาของเขามาอ่าแล้วมันสามารถช่วยของอ่าเจ้าของแบรนด์ได้นะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็อะไรก็อาจจะมาปรับเพิ่มในส่วนของเรานิดๆหน่อยๆอย่างเช่นอ่าอย่างที่ผมบอกตะกร้าผมปักค้างเลยเพราะว่าผมเกรงใจเจ้าของแบรนด์อ่ะบางคนปล่อยได้บางคนปล่อยไม่ได้ผมก็จะปล่อยให้แบบยันจบไลฟ์เลยครับถ้าอยู่ตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยก็ยันจบไลฟ์เลย
พี่กันอย่างที่บอกว่าแบบว่าถ้าสมมติอย่างที่อย่างที่เราบอกว่าเราอยากจะกลับไปทำช่วยเหลือชายแดนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไลฟ์แบรนด์หมดทุกอย่างแล้วเราจะกลับไป
ครับ
ถ้ามีโอกาสจะกลับไปไหม
ถ้าถ้ามีโอกาสตอนนี้ผมก็จะหาคิวแล้วครับอย่างน้อยอาจจะไม่ต้องเป็นบริบทชายแดนหมดก็ได้อย่างมูลที่เขาก็ยังทำในส่วนของชายแดนงานที่ค้างอยู่แต่ในส่วนอื่นๆที่ผมเคยทำแล้วทุกคนเห็นในสิ่งที่ผลงานผมก็คือการช่วยเหลือลำบากคนลำบากยากจนช่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเด็กน้อย เดี๋ยวเราหาบริบทนี้มาช่วยแบบนี้ด้วย
และในส่วนมูลนิธิตอนนี้ใครเป็นเจ้าของ
อ่ะอย่างนี้มูลนิธิตอนนี้ครับก็ยังมีประธานที่เขาเป็นประธานมูลนิธิอยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมก็ดำเนินการในส่วนว่าเดี๋ยวผมจะไปนั่งเป็นในส่วนของประธานเองนะครับแล้วส่วนอื่นๆที่เขารู้สึกไม่สบายใจตอนนี้เปลี่ยนดำเนินการเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับก็ภารกิจเดิมที่มีอยู่ตอนนี้ก็ให้ดำเนินการไปนะครับเดี๋ยวพอผมไปนั่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินหน้าต่อ
ขออนุญาตถามเรื่องบอลนวัฒน์นะคะที่ว่าเขาขอดูหลักฐานการโอนเงินจากทางมูลนิธิอันนี้ค่ะเห็นว่าล่าสุดทางเราได้มีการโอน
อ่าคือตอนนี้เนี่ยทางมูลนิธิเนี่ยผมเห็นในเพจของเขาเนอะเขาก็มีการ ลงสลิปไปแล้วนะว่าเขามีการ โอนเงินกลับไปที่บริษัท มิสแกนไหม แล้วก็ตามที่คุณณวัฒน์เขาขอนะครับก็ผมเชื่อว่าเขาก็คงดูได้แหละนะคงดูได้นะครับ
แสดงว่าได้มีการเคลียร์กันไปหมดแล้วใช่ไหมคะกับพี่ณวัฒน์
ส่วนตัวผม คุยอะไรกับเขานะ นะครับแล้วก็
เขาพูดออกอ่าบอกว่าจะไม่ขอร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
การร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
เราเราตัวเราเราเราอึ้งไหมตอนที่เราเขาพูดอะไรแบบนี้มา
ครับก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน ตกใจที่ว่า ได้ถามผมสักคำไหมว่าผมอยากทำงานกับพี่ณวัฒน์หรือเปล่าครับ
แต่ว่านอกจากอ่าวันนวัฒน์แล้วยังมีคุณเต้มงคลกิจด้วยที่เขาขอดูหลักฐาน
ครับ อ๋อถ้าเขาถ้าเขาติดต่ออยากขอโอนเงินคืนผมว่าเขาติดต่อที่ตัวมูลนิธิได้นะเพราะว่าอย่างของพี่ณวัฒน์เนี่ยเขายังทำให้ได้ผมว่าของคุณเต้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
คือตอนนี้พี่การถ้าใครขอคืนคือจะคืนทางมูลนิธิโดยตรงไม่ได้จากส่วนตัวพี่การอะไรแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่คืออย่างนี้ได้โอนเงินคืนส่วนตัวของคุณณวัฒน์นะผมโอนเข้าไปให้มูลนิธิส่วนหนึ่งตอนแรกผมโอนให้คุณณวัฒน์เสร็จใช่ไหมครับคุณณวัฒน์บอกไม่เอา
อ๋อแล้ว
ครับ
เราก็เลยบอกเอาอย่างนี้เราโอนให้มูลนิธิก็เหมือนเราช่วยเลยแล้วมูลนิธิก็ไปดำเนินการให้ถูกต้องไปประชุมอะไรของเขาอะแล้วก็
ครับ
ออกมติคืนไป
เหมือนพี่ณวัฒน์บอกว่าคุณการเอาพี่ณวัฒน์ไปแขวนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ผมไปแขวนเขายังไงลง คนดูเพจเขาหรือดูเพจผมใครแขวนใครเนี่ย
เออมีการโพสต์ว่าไปอะไรกัน
ใครแขวนใคร ผมเนี่ยไม่พยายามที่จะแบบไม่ไม่อยากไปยุ่งด้วยเลยเอาตรงก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนไปทำมาหากินเถอะนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ผมก็มาขายของแล้ว นะผมก็ไม่ได้รู้จะไปมีปัญหากับเขาทำไมนะครับผมทุกคนดูเอาเองฮะว่าใครไปไอ้นี่ใคร
ยังมีคนอื่นไหมคะที่แบบทักมาขอแบบเงินคืนจากที่บริจาคไป
เออ อันนี้ต้องถามมูลนิธิละเพราะว่าตัวผมอ่ะ inbox ก็ไม่ได้ดูเองอย่างที่บอกว่าอย่างของทหารที่เขาทักอะไรมาผมก็ไม่ได้ดูเองผมก็ไม่รู้หรอกครับ
พี่การกับประเด็นที่มันมีคนโอนเงินเข้าบัญชี บริษัทเขาอะไรเงี้ย หลายคนเลยมีใครติดต่อมาหาพี่กันบ้างไหมฮะแบบว่าเฮ้ยมาแบบขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้คือคนที่ติดต่อมาผมยังไม่ได้ดูใน inbox เอง
อืม
นะครับก็ถ้าใครอยากช่วยอะไรถ้าผมมีแรงมีกำลังทำได้ก็ยินดีนะนะครับก็ก็ ก็วันนี้ก็เหมือนได้รางวัลในการช่วยเหลือแล้วเนาะก็ถ้าใครอยากจะถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ก็ทักมาเลยครับในในหลายเรื่องถ้าใคร ทักมาแล้วผมช่วยได้ผมยินดีครับ
ในส่วนของงานชายแดนเนี้ยกับกับใจเราตอนนี้คืออยากกลับไปช่วยให้เร็วที่สุดไหม ในส่วนของทางชายแดน
เอ่ อ
ณตอนนี้พี่การ
ในส่วนของชายแดนเนี่ยตอนนี้ในส่วนผมพูดตรงนะคือตอนนี้ผมก็เป็นช่วงที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเอง ผมไม่อยากให้ ตัวผมตอนนี้ต้องพาไปแปดเปื้อนของคนอื่น
อืม
นะครับก็เดี๋ยวผมพิสูจน์ตัวเองได้ผมก็พร้อมที่จะกลับไปแล้วผมมั่นใจว่าผมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับ
พี่กันยังมีอะไร ยังมีอะไรที่เป็นกังวลใจไหมคะเรื่องไหนที่แบบเกิดกระแสอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะคือวันนี้ทุกคนดูก็น่าจะพอรู้แล้วเหมือนมาจากทุกทิศทุกทางแต่เวลาคนที่ออกมาพูดออกมาตั้งคำถามเนี่ยทุกคนลองตั้งคำถามกลับไม่มีใครมีหลักฐานหรือว่าไม่มีใครเปิดอะไรเลยนะมีแต่คำพูดวันนี้มีคำถามมาร้อยอย่างโดยที่ผมจะไม่ต้องทำอะไรละ ต้องไปนั่งตอบผมถามว่าวันนี้ ถ้าถ้ามั่นใจเลยนะคุณเปิดมาเลย นะครับวันนี้กลายเป็นว่าสังคมมันกลายเป็นว่าถ้าคุณไม่ตอบ คุณไม่เอาของที่เขาอยากเห็นออกมาแปลว่าคุณไม่บริสุทธิ์อ้าวมันกลายเป็นอย่างนั้นไปคนกล่าวหาคุณต้องเอาของออกมาดิอย่างวันนี้ผมบอกว่า กรรมการประธาน ไม่มีใครได้รับเงินเดือนเลยแล้วตรวจสอบก็ไม่มีใครได้รับเงินเดือนด้วยอ่ะแล้ววันนี้ใครแก้ที่บอกว่าได้เงินเดือน บอกว่าถอนเงินสดออก อย่างเงี้ยไปตรวจ statement แล้วไม่มีการกดเงินสดออกเลยอ่ะเอาอย่างเงี้ยใครแก้ให้ก็ไม่มีอ่ะ
ครับ
เห็นป่ะมันเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าออกคำถามมาคำถามถามแต่ถ้า คนมันต้องกลับกันป่าวว่าคนที่จะกล่าวหาคุณต้องเอาหลักฐานออกมาแล้ว
อืม
วันนี้กลายเป็นพูดโอ้โหไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวฟอกเงินมั่งเป็นเงินสีเทามั่งเป็นนู่นเป็นนี่บ้าง ไม่มีใคร แสดงความรับผิดชอบกับคำพูดเลย วันนี้ถ้าแล้วบางคนก็พร้อมจะเชื่อผมถามว่าถ้าต่อไปบอกว่าผมจะไปยึดครองโลกนี้ต้องเชื่อไหม
อืม
เออมันไปเรื่อยแล้วนะครับ
แต่พี่การก็พร้อมที่จะแบบว่าให้เอกสารตรวจสอบถ้าแบบให้ทดสอบอะไร
ยินดีอย่างตอนนี้ถ้าผมไม่ชัวร์
เคลียร์
อย่างกระทรวงมหาดไทยอ่ะ
เออครับ
เราก็ให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตรวจสอบถูกไหมครับเขาดูแลหลักในเรื่องส่วนของมูลนิธิ นะมีคนไปให้ตรวจสอบในเรื่องของอะไรอ่ะ อ่าปปงป่ะ ก็ก็ยินดีเราก็เข้ากระบวนการหมดอ่ะ วันนี้ ผมถามว่า เราถ้าเราไม่ไม่อิงตามระบบไม่อิงตามกระบวนการแล้วเราต้องอิงใครอ่ะ ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวลูกค้า
ได้ได้ insert ก่อนนะฮะ insert
โอเคครับ มา
โอเคครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
พี่การถ่ายรูปหน่อยนะ
จ้า
ต้องแดงต้องสีแดงเอ่อ รางวัลด้วยพี่การโชว์รางวัลหน่อยโอเค
จ้าโอเค
อ่ะกล้องสีแดงก่อนพี่การเสร็จแล้วกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับกล้องอื่นได้เลย
จ้า
พี่การขอฟังนี้หน่อยฮะ
ครับ พี่การขออีกทีครับขออีกทีนะครับ
จ้า
พี่การเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนิดนึง
จ้าโอเคมาเอามามา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จ้า
พี่การคะเดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
จ้า